ค่ะทุกคน ที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้ เป็นสภาพนาข้าวของป้าแมงนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ ฝนตกนะคะ แล้วก็เพิ่งหยุดไปนะคะป้าแมงก็ลงมา ให้อาหารปลาแล้วก็มาสำรวจนะคะ แล้วก็มาดูตรงที่ทำ barrier นะคะ หรือคันกั้นน้ำตรงที่น้ำเซาะครั้งที่แล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าได้ผลอยู่นะคะ กั้นน้ำได้อยู่นะคะ แล้วก็ลูกชายก็เอาที่ปิด ฝาท่อ พี วี ซี ไว้นะคะ ก็ ก็โอเคมีน้ำขังค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะ น้ำก็จะลงคลองฝั่งโน้นหมด แล้วก็คันกั้นน้ำตรงนี้ก็จะขาดไปค่ะ ก็แก้ไขสถานการณ์ไปอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็ได้ผลอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ สภาพ <laughs> หลังฝนตกหนักนะคะ อ่า เพิ่งหยุดไปนะคะ คาดว่าจะตกอีกอยู่นะคะ ดูท้องฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ดูท้องฟ้าค่ะ ฝนน่าจะตกอยู่นะคะ แล้วก็ไปทิ้งช่วงประมาณปลายเดือนแล้วก็เดือนหน้าค่ะ ตาม ถ้าเป็นไปตามกรมอุตุนิยมประกาศนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มีน้ำขังนะคะ เดี๋ยวไปดูตรง ตรงที่น้ำ เซาะเป็นรูเป็นโพรงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันค่ะ ตรงนี้ที่เห็น ก้อนดินนั้นนะคะ นั่นก็คือ เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่น้ำเซาะเป็นโพรงนะคะ เป็นโพรงน้ำเป็นรูน้ำอย่างใหญ่นะคะ และตรงนี้ก็ ที่ใช้ดินบริเวณรอบๆโพรงนะคะ ก็มาประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีข้าวนะคะ เนื่องจากเราใช้ดินค่ะ เรายอมเสียข้าวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเรา เราแก้ไขแล้วก็มีน้ำขังนะคะ ก็คิดว่า หวังว่าจะตกลงมาอีกนะคะ น้ำจะได้ขังเยอะหน่อยนะคะ ท่วมหญ้านะคะ ตอนนี้ยังเห็นดินอยู่ค่ะ ถ้าท่วมหญ้าได้ ระดับหนึ่งข้าวเราก็จะโตได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดูว่า ประมาณไหนเราจะให้ปุ๋ยได้ค่ะ ก็ ป้าแมงมารีวิวนะคะ สภาพ นาข้าวของป้าแมงหลังจากรอฝน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ก็ฝนตกเมื่อ ค่อนแจ้งนะคะ ก็ถึงตอนนี้ก็ซาแล้วนะคะ ก็น่าจะลงมาอีกนะคะ ดูก้อนเมฆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ดีใจเนาะ ดีใจระดับหนึ่ง เกษตรกรผู้ทำนาปลูกข้าวยิ่งมือใหม่อย่างป้าแมงกับลูกนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ดีใจค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มารีวิว สั้นๆนะคะ ตรงนั้นก็ตรงอันม่อนนอนอยู่นะคะ ตรงนั้นก็เป็น barrier เป็น คันกั้นน้ำที่ทำจากกระสอบทรายนะคะ เพราะว่าน้ำเซาะครั้งก่อนนะคะ เห็นไหม ก็เกือบขาดนะคะ ก็แก้ไขตามนั้นน้ำก็ท่วมขังแล้วนะคะ ก็ยังอยากได้อีกอยู่ เนื่องจากว่าพื้นที่ดินไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ก็มีที่เป็นหญ้านะคะ ถ้าหากท่วมไม่หมดหญ้าก็จะขึ้นนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ป้าแมงขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแมงในการทำคลิปนำเสนอต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ